มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่บอกไม่กล่าวล่วงหน้า โรงงานเย็บผ้าดังประกาศปิดตัวกระทันหัน ปิดประตูโรงงานหนี ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ทางโรงงานแห่งหนึ่ง ได้ออกหนังสือประกาศปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด โดยประกาศในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม มีผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ว่าทางผู้ถือหุ้นรายใหญ่ทั้งหมดของบริษัทได้ล้มละลาย และไม่ได้รับชำระค่าสินค้า ทางบริษัทได้เจรจากับผู้ลงทุนรายใหม่ เพื่อที่จะฟื้นฟูกิจการแต่ยังไม่ได้รับผลอนุมัติ โดยภายใต้กฎหมายแรงงานพนักงานจะได้รับสิทธิ์และผลประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด โดยได้มีการโอนเงินค่าจ้างงวดสุดท้าย นับตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมเข้าบัญชีทุกท่านแล้ว ส่วนเงินค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและเงินค่าชดเชย บริษัทจะดำเนินการจ่ายให้เมื่อจำหน่ายทรัพย์สินได้แล้ว โดยแบ่งจ่ายงวดแรกวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานโรงงานจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนได้มารวมตัวกันบริเวณหน้าโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง ในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เพื่อเรียกร้องให้เร่งการจ่ายเงินค่าบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินค่าชดเชย เนื่องจากประสบปัญหาตกงานกระทันหัน และไม่มั่นใจ การจัดเงินค่าบอกกล่าวล่วงหน้าและค่าชดเชย ว่าจะได้รับหรือไม่ ซึ่งทางบริษัทได้ให้ตัวแทนเข้ามาเจรจากับตัวแทนพนักงาน โดยมีหน่วยงานราชการและสสในพื้นที่เข้ามาร่วมหาทางแก้ไข นางสาวสิริพรพนักงานตำแหน่งตัดเย็บเปิดเผยว่าทางบริษัทได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานในวันหยุด เลิกจ้างและปิดกิจการโดยไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังทำงานปกติ โดยแจ้งวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผล ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตนทำงานมา สิบสี่ ปี ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไร พนักงานรู้เองว่าสถานการณ์ของโรงงานย่ำแย่ลงมานานแล้วแต่ก็ปลอบใจพนักงานมาตลอดว่ามีเงินเข้ามา บริษัทเองยังคงไปได้ต่อ และไม่คิดว่าจะมาใช้วิธีปิดประตูโรงงานหนีแบบนี้ นางสาวสิริพรกล่าวต่อว่าผลกระทบที่ได้รับตอนนี้เยอะมาก เรามีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ และมาตกงานกระทันหัน โดยไม่ได้รับเงินค่าชดเชย และไม่มีการชี้แจงรายละเอียดว่าจะจ่ายเงินให้กี่งวดหรือว่ายังไง บอกเพียงว่าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมหลังรอขายทรัพย์สินเมื่อไหร่จะได้เงิน ยังไม่ทราบและไม่มีความแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ